สบายดีพี่เอ้อ
สบายดี สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง บ่าวน้ำสิไปลักข้าวมื้อนี้
เดี๋ยว หลังจากที่เรา อันเก็บเมี้ยนเครื่องแล้วเนาะ ตอนนี้เราสิขึ้นไปสีข้าวมื้อนี้ เพราะว่าข้าวเราเบิด ก็เลยว่าสิไปสี
ข้าวเบิด
ข้าวก่อน
บ่าวน้ำสิไปสีข้าว
สิได้ลงบ้านตุ้ยๆหรือบ่ก็ติดตามชมเนาะ ย้านบ่ได้ลงเบิดพัก
เป็นหยัง
เพื่อสีข้าวแล้ว
สีข้าวแล้วก็เที่ยงแล้ว หน้าก็ยังเฮ็ดบ่เยอะอยู่
บ่ได้อาบน้ำแต่มื้อเช้าก็แล่นเลย ฝนย้านฝนตกไปเก็บผ้า
ล้างแต่หน้านะ บ่ได้ทาแป้งทาครีม ซันวีวี
ครับ
ของแนวฝนลงเม็ด
ถ้ามันสะท้อน
ไปพี่น้องเดี๋ยวให้บ่าวน้ำ
บรรยากาศก็คือฝนสิตกแต่มันบ่ตกเด้อฝนเด้อมันเฮ็ดเข้มคนอยู่นะ
ตกแล้วมื้อเช้านี้
ตกก็ตกบ่แรง
ตกน้อยหนึ่งพอดีหลาย
เดี๋ยวจะคนเดี๋ยว น่าสิไปสีข้าวก่อน
น้ำสิไปสีข้าว
บ่รู้ว่าสิสีเองหรือสิให้พี่อ้ายสีให้ก็บ่จักไปติดตามชมนำกัน
ได้ได้ไปหาหมออยู่ไทยนะ หืม
เลาให้ไปขอนแก่น
เราให้ไปขอนแก่นพู สบายดีปะลุงยัง
สบายดีป่ะลุง
อืม หมอน่ะว่าให้ไปขอนแก่นให้ไปเฮ็ดอิหยัง
ไปปัวขา
ไปปัวขา ขานิ้วเป็นหยัง
เย็ง
เย่ง นิ้วก็อย่าเย่งติล่ะ ย่างให้มันตรงๆ เป็นหยังคือเย่ง หึ ขามัน
บ่รู้
ขามันตึงบ่ บ่ มันเหยียบบ่เจ็บบ่ อืม
เอาอ่ะมันมีกุ้งนำติ
นิ้วขาเย่งเพิ่นก็สิได้ไปปัวอยู่ไทยพี่น้อง แต่ว่า มื้อก่อนน่ะเพิ่นไป แต่ว่าบ่เอื้อบ่ได้ไปนำ เพราะว่า อันอิหยังเกาะ เราไปแต่งอันนะ อิหยัง
มันมีกุ้งนำ
มีแล้วบัวลอยมาปล่อยลง ไส
มันไปละ กินมันอยู่นี่ เดี๋ยวนะ
กุ้งตัวน้อยตัวใหญ่
กุ้งน้อยอันนี้นะ
กุ้งฝอย
มันก็บ่ฝอยแหล้วส่ำกุ้งใหญ่เฮาแหละ
ใส่
อ้าวผู้เจ้ายามให้กินไปว่ากิน
<laughs> อุ๊ยหนาวแท้
สั่นนั่นนั่นเอาแน่สั่นนะ
หนาว
ๆหนาว <laughs> ได้ก็อาบน้ำ
สบายดีพี่น้อง
แล้วหมอน่ะให้ไปอั่นขอนแก่นพู้
อืมสิไปขอนแก่นเมื่อวันจันทร์
โอ้ มันจะ
ไม่ได้ไปวันจันทร์หรอกแต่ไปไปไปก่อน
เออ
ไป
อืม
ข้ามทางนี้คือเก่าบ่
วันอาทิตย์ ฮะ
ข้ามทางนี้บ่
ขำมุก
ไปข้ามมันหัวสะพานเลย
ขำมุก
อืม
อืม
มื้ออื่นบ่ไปเฮ็ดแขวบ่เฮา แล้วสิพาหลานไปเฮ็ดบัตร
มื้ออื่นวันที่เท่าใด แนวนั้นบ่ มื้อ มื้ออื่นวันที่เท่าใดวะ
เสื้อหก
สิบหกเขาสิเฮ็ดให้อยู่
เขาเขาปิดบ่
โอ้ยสั้นหนาว <laughs>
บ่แหล้วคือความ คือความหมายน่ะ ปกติน่ะ คันเป็นทิศน่ะ เขาก็บ่เปลี่ยนให้ เห็นบ่เราไปเฮ็ดรอบนั้นน่ะ
อ๋อพี่มึงแบบว่าหลุดอิหยังก็ย้านนะเพราะว่าฉันกับให้เราไปเฮ็ดตัวมันหลุด
อืม
และอั่นอยากไปเฮ็ดบัตรให้หลานคันเราสิขึ้นไปเฮ็ดโลดมื้อวันอาทิตย์แล้วบัดนี้นะเราพัด
ยะ ยากหลายอย่าง
ย้านมันบ่ได้หั้นเด้
ไปแลนเพื่อแลน
วันอาทิตย์
เราต้อง
ไว้เนาะ
วันอาทิตย์บ่แม่นเขาหยุดบ่ ราชการ
ราชการเขาบัตรเราเฮ็ดแล้วแล้วเขาก็ให้ข้ามคือเก่าวันอาทิตย์น่ะไปแล้วคือนอนแท้เองนะมื้อวันจันทร์คือเข้าหาหมอได้หมอเข้าวันจันทร์วันเดียวได้
อืม
โอ้ยหนาวเลยนะ
อืม
จั่งว่าอยากไปเฮ็ดอันนี้เผื่อไว้
ผ่านมาเมื่อวานเห็นนั่น
เราก็มามื้อเช้านี้
มันก็มาฮอดนี่
เออ แล้วก็อาบน้ำมัน
บ่อาบให้แนวใดเบิ่งหลายมื้อแล้วบ่ได้อาบน้ำ
<laughs> สั้นหนาวนี่ก็
เอ้ามันน่ะอึดอัดคือทรง
นี่คือส่ง
คือกันกับเรานั่นแหละเราบ่ได้อาบน้ำ
อ้าว เพิ่นคือไปทุกมุบทุกมุบอยู่อันนั้นน่ะ
เพิ่นอยู่กับแม่อ้วนสองมื้อนี้เด้
มามื้อวานนี่ก็บ่ได้อยู่
บ่แม่นบ่ฮู้ว่าอ้ายมา
มื้อวานนี่บ่ได้อยู่
เจ๊
เจ๊ไอ้นิวมาแล้วเจ๊
เจ๊ เมื่อเลยพ่อแห้ง
<laughs> ไปเจ้าสิไปสีข้าวกะ หรือสิสีเองหรือสิ
ให้เราสิบ่
ให้เลาสีให้บ่
ให้ลุงซีบ่
ให้พี่ตึงนะ
อืม
คันลุงเราไป
บ่บ่ไปย่อมาโลดเดี๋ยวสิซีให้
น่ะ
คันเจ้าจีกับสีน้ำเดียวซะ
เออ
<laughs> ไปขึ้นไปญ้อข้าวน่ะ ขับรถซาเล้งน่ะไป
ครับบ่ปิ
ลองเบิ่ง
เออ
ไป
สีแต่แต่พูนกับคันบ่นั้นก็มันก็บ่ได้
น้องนิว
อยากได้ห้ามบ่มีห้ามเกือบเพชร
ท่าหัว ท่าหัวบ่าวน้ำเด้อ บ่าวน้ำสิขับรถซาเล้งให้เบิ่ง
เขาบอกครับอีหลีแล้วเขาเจ็บอีหลีแล้วเขา
<laughs>
สีสองสอบเด้อเฮ้ยเด้อ
เจ็บแต่แต่พูน
ซอก
สี
มาสี่
ศอก
สองสอบเด้อ
สี่สอง
อืม
ฮะ
มาละสี่สองที่ว่าลงพุ่นนำจอมโจรขโมยข้าว แมวก็พ่อกระโดดปุ๊บมาใส่เพิ่น
แมวก็ไม่มีหรอก มีแต่กับโก้
อะไรคือกับโก้
ตุ๊กแก
ประตูเราเพิ่นก็ได้เอาแปนมาทีละอันทีละอัน
ประตูรุ่นพ่อผมเด้อนี่เด้อ พ่อทำให้เด้อ นี่คือเหล้าพ่อนะนี่ แต่ว่าเจ๊นาวซื้อเอาจากเจ๊รอ
ซื้อแล้วมาเฮ็ดอยู่พี่บ่
ที่เท่าไหร่วะสามพัน ประหยัดโกโก้เนาะ
ยังจักเป่า
เออไหนดูดิมาดูข้าวเราเร็ว เหลือ
ยังหลายเป่าอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราให้เขาหกสอบ ส่วนสี่สอบในเขาปลูก
ลงไปเอาอยู่บ้านเพิ่นมากิน
มีข้าวเจ้า อืมข้าวขาว เอาตัว เอาสอบตรงมันขาดบ่ ต้องเอาสอบมาเปลี่ยนอ่ะ
อืมครับ
มันขาดผมป้องบักใหญ่หนึ่ง
ก็เอาตัวพวกนั้นก่อนแล้วจังมา สอบก็คือกันแหล้วบ้านเขาบัดสอบหยิบปากอันนี้บัดสอบมัดปากมันบ่ได้คือกันสอบก็ได้
เหลือข้าวหกสอบด้วย
กินซ้ำนั่นแล้ว
อืม กินซ้ำนี่บ่
<laughs> ลงเกี่ยวข้าวกับอันหอบข้าวมาแต่พุ่นอีก
โอ้ยซื้อกินจ้า
บ่นะ
บ่นะยังสั่งบ่อาจไว้เลย อืม สองสอบบ่
ทางบอกอาเฮ็ดอะไร ทางบอกอาเฮ็ดอะไร
เพิ่นว่าบ่ให้เขาขายข้าวเพิ่นว่าเพิ่นสิท่าซื้อข้าวแล้ว
ก็บอกว่าเด้ว่าอั่นจงข้าวไว้ให้กินนี่เด้อ ของเจ้าเอาอยู่เอ้ย
บ่ กินสีหลายอยู่
อืมนี่ก็ได้ละห้ำสองสอบแล้ว
มีสามศอกนะจ๊ะ
เอาซะ อ๋อจำไม่ทะเล
ก็ยังว่านักหลายทงอยู่ คันสิเฮ็ดก็ได้อยู่ ได้หยัง
ได้เฮ็ด <laughs>
ได้อันลงทุนหลาย
ลงทุนหลายหั้นแหละ
หลายแสน
ซื้อ ซื้อปุ๋ยจ้างคน
อืม
สองปากนี่ สองปากนี่ซื้อกินสิบ่กุ้มบ่
เป็ดก็คือทอดพวกยาว ยังไม่ได้กินหลายได้หัวหา
มันอยากได้อีกแล้วเว้ยเนาะ
ฮะ
มันมีได้เป็นหมู่น้องเจ้าอีกแล้ว
แน่ ภาษาจักเขาบ่
บ่นะ ตัวใหญ่เนาะ มันกินมันกินอิ่ม
มันแม่มันก็ใหญ่เด้เฮ้ยเป็นตัวมนเด้แม่มัน
อืม
บ่จักเป็ดบ่จักหมาคือทอดคน
<laughs>
เออคือทอดพระเจ้า
โอ้สาบกกับ
อืม
ค่อยพาด
ไปไหมน้อง
ไม่ไป ไปขายข้าวเลยพี่ พี่จะขายข้าวไปเฮ็ดอีหยัง สีข้าวก่อน
ถ้าส่งคลิปเสียงมาน่ะมัน
สัญญาณบ่ค่อยเสถียรบ่
บ่ค่อยบ่ค่อยอันนั้นเป็นออดๆแอดๆคือหยังวะ
อืม
เป็นกระโทรติดต่อได้
ป๊าดหมด
โอ้ฝนตกเลย
ตกไปได้หน่อยหนึ่ง เอาเบิ่งดูนะ
ตักใส่
สตาร์ทเครื่องนะแม่
ได้ละหน่อยหนึง
ตักใส่นะแม่ บ่น้ำเพิ่นสิสีข้าว
ลองมันก็ได้ ได้อยู่กระเป๋า
สีขาวกับเจนาวพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่มีโฮงสี ของเจนาวนี่ซื้ออยู่หมื่นเจ็ดหมื่นแปด แต่ว่ามันมีตัวใหม่ออกมานั่น สองหมื่นบ่จังเอ้ย ตัวใหม่นะ
แล้วแต่
บักอันคัดคัดน็อตคัดอิหยังออกมานั่นนะ เห็นอยู่ แบบถ้ามีน็อตมีหยังเขาเจ้าทิ่มลงไปนะก็ มันก็สิคัดออกมาถ้ามีหินมีหยังก็ คือแบบ มันคัดเลือกออกให้อย่างดีเลยพวกเม็ดหญ้าอิหยังประมาณนี้ก็คือบ่มีเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ของเจแนลก็โอ้นี่ก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดได้พี่น้อง เพราะเป็นของไทย คือบ่ล่ะ <laughs> เม็ดเขาออก
ไหนไหนไหนน้องบ่มี มีแต่ความนิวอ่ะนั่นนะโอ้ยขอแน่หนึ่งให้น้องเออแกเอา
แซ่บบ่เติ้น เติ้น ชุดจ้าก่อน ครับดู
เอาคุณพักกันมาเพื่อขนมไข่เต้าก็ลูกก็ลาเขาหอบมาค่า
ครับก่อน เอาบอกครับ
อันนี้เมื่อมาล้างนี่เนี่ยมาก็บอกแม่ ตอนนี้เราไปหมด
ตักใส่ตักใส่
แม่นบ่
มันก็สิไหลลงพี่น้อง ไหลลงรูนี้เหรอ ไหลลงบด อันนี้เป็นบอนแกบออก ตัวน่าจะเป็นที่บดห้ำ ไปหาเบิ่งว่าสิได้ กระสอบหนึ่งนี่มันสิได้ซ้ำใดพี่น้อง เต็มถังนี่บ่ เลือกเข้าไปออก
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือ ข้าวที่เลือกอันนี้จะเป็นข้าวปลาย เดี๋ยวค่อยต้าวอีกเทื่อนึงก็ได้ กระสอบหนึ่งผ่านไป หมดแล้ว ได้หลายบ่พี่น้องก็ได้หลายอยู่เด้อ เกือบเต็มถังอันนี้
เหนียว
มันเหนียว ข้าวเหนียว
เอาเหนียวไม่ได้เหนียว
การรวมๆก็ได้เต็มถูกประจักษ์พี่น้องยังอยู่ ต่อไปตัวมันหลาย ต้าวเอาเองพี่น้อง
ยังกินของง่าย
โน้เขางามกัน <laughs> กินคือเก้า
อ้ามันบ่ลงเลยนี่
เป็นหลายโคตร
มันลงแห้งโคตร มันสิโดนแล้วเอ้ยมันสิโดนแล้วเอ้ย
ได้เต้าอยู่บ่เอ้ย คือลงหลาย
จัก <laughs> ลงหลายโพด ซีไปซีมาพี่น้อง เย้ได้เกือบเต็มถัง แต่เทก็เต็มอยู่บ่จักเพราะว่าดีเด่น ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็แม่น
มันไม่กล้องนะ มันคือปากกาแลมาเฮง
กล้องยัง นี่จะเป็นข้อปลาย นี่ข้อปลายพี่น้อง ชี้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 
ในคอเอา
ข้าวเหนียว
มันเหนียว
มันติด มันบ่อยากลง สอบนี้ได้หลายพี่น้อง เต็มถังจอกก็ ข้าว โอ้โหข้าวปลาย <laughs> ข้าวฮักขนาดเลยรอบนี้
ครับเกียร
<laughs> มุน
พูดยามัน
มันลายเสื้อเต้า
สีเข้าแล้วฮะก็สีบดเอาห้ำไปไว้เกลือเป็ดเกลือไก่เนาะบ้านนี้ โอ้โห ฮ้อน มันแขน บดรำข้าว ได้ยินแต่เสียงของสีข้าวน้อยนะบ่ได้ยินดอกเสียงเบอร์นะ มันโล่งมันแขนอยู่บ่จัก ข้าวที่เอาสีแล้วเฮาก็สิได้แบ่งลงไปบ้านตุ๋ยๆนำเนาะทอดหนึ่งก็ได้ เฮาสิเอาไว้กินอยู่เฮือนนำ
แล้วพี่น้องไหนดูรำข้าวสิ บดออกมามันจะเป็นยังไง
ลำแก่
นี่ไง แค่นี้ก็โอเคแล้วนะพี่น้อง
แบ่ง
อุ้ย
ฉันต้องแบ่ง
อืม พอ ไป เสร็จแล้วพี่น้อง เป็นไงล่ะ ฝีมือบ่าวน้ำสีข้าวมื้อนี้
มอมแมม
<laughs> ได้ข้าวเนาะพี่น้อง เราก็สิแบ่งลงปันตุ๋ยๆนะมื้อนี้ แล้วก็ คอยติดตามคลิปหน้าแล้วกันเบิดทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนพี่น้องสีข้าว มื้อนี้นะ โอเค ติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับ หลายคนก็
สบายดี สวัสดีครับ
อันยังสิข้องใจเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอื้อก็ยังบ่ได้อธิบายคักปานใดดอกตอนสีข้าวนั่น เพราะว่า มันเสียงดัง อาจสิบ่ได้ยินชัดเนาะพี่น้อง ตรงนี้น่ะจะเป็นบ่อนใส่ข้าวลงเนาะพี่น้อง บ่อนใส่ข้าว ตัวนี้จะเป็น หินที่ สี หลังจากนั้นก็เป็นแกบจะออกมาตรงนี้ นี่ แกบสิออกมาตรงนี้ อืม เสร็จแล้วเม็ดข้าวก็จะลงไปตรงนี้อย่างที่เห็นในต้นคลิปเนาะ แล้วก็จะแยกข้าวปลายข้าวเปลือกข้าวหยัง ออก <coughs> ส่วนตัวนี้จะเป็นบดรำข้าว ตัวนี้ นี่ดิ มันจะเป็นเครื่องตัวนี้ บดรำข้าว แล้วก็ถ้าสมมุติเราบดมันก็สิออกมาตรงนี้เด้พี่น้อง นี่ ตัวนี้
เพื่อนเราก็มีกระสอบกันถุงยางแข็งอยู่
นั่นแหละ มันก็จะมีไดพี่น้อง เด้ นั่นแหละนำมาสู่สุคน โอเค เห็นว่าแล้วนี่ก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดพุ่นเด้อ